มีสัตว์ประหลาดบางตัวขึ้นวอหน่อย ทำเป็นหยิ่งพโยพเยอพองตัว พองตัวเป็นเจ้านายใหญ่โต นะครับขอบคุณครับพี่อรอรดานะครับขอบคุณครับ มึงคิดยังไงจึงไปตำหนิติเตียนเขา มึงคิดว่ามึงเองเป็นศูนย์รวมจักรวาลในการที่ใครก็ตามจะทำอะไรต้องกราบขออนุญาต นะ องค์มเหสีหมีเหม็น เหรอ มึงไม่ได้ดูสารรูปของมึงในการไลฟ์สดมีแต่คนเขาสมน้ำหน้า มีแต่คนเขาดูถูก มีแต่คนเขา สะอิดสะเอียน เวลามึงเมื่อก่อนเป็นขี้คลอกขี้กลาก ไม่มีแม้แต่จะแดกฝาบ้านก็ไม่มี แต่พอวันนี้มีนั่นมีนี่จากความเมตตาจากการขอทาน จากการขอทานเขา ไม่ได้มาจากฝีมือเลย ไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถอะไรของมึงเลย นะ นะขอทัวร์ไปลงที่ช่อง <laughs> นะนะวันนี้พี่โรสตอรี่สองด้วยนะครับผมนะนะฝากติดตามช่องโรสตอรี่สอง สำคัญตัวเองผิดใช่อย่างที่พี่ท่านหนึ่งบอก คนคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งได้รับโอกาส ได้รับโอกาสนะทุกท่านนะ โอกาสที่ไม่ใช่มึงเป็นคนให้นะ โอกาสจากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ผู้ใจดี เขามอบให้ เขาสร้างให้ เพราะอยากให้บุคคลเหล่านี้มีที่อยู่ ให้บุคคลเหล่านี้มี ชายคาพักใจ แต่มีคนขี้อิจฉา มีคนขี้อิจฉา มีคนที่ เอ่อ เห็นคนอื่นดีกว่าตัวไม่ได้ มีคนบางคนพาเด็กไปเที่ยวทะเลอยู่กินหรูอยู่สบายริมทะเล ก็มีไอ้นางมารขี้อิจฉาบางตัวทนไม่ได้ต้องพาลูกตัวเองไปเที่ยวบ้างแต่ทะเลน้ำจืด ทะเลน้ำจืด ก็ยังดี ไปคุกขี้โคลน นี่คือความอิจฉาริษยามันคือกิเลสที่ครอบงำจิตใจครอบครัวนี้ มันคือกิเลส มันคือกิเลสที่ครอบครัวนี้ ได้ลุ่มหลงมัวเมาครอบครัวนี้ได้ยึดติดยึดมั่น เห็นใครดีกว่าไม่ได้ ทุกคนต้องอยู่ใต้แทบเท้าถ้าจะอยู่กับฉัน คุณได้ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง คุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นธาตุแท้ ได้เห็นธาตุแท้กำพืช ของมึงหมดแล้ว นะฮะเขาได้เห็นธาตุแท้และกำพืชของมึงหมดแล้ว นะฮะ เหนื่อย ผมเหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับโลกมนุษย์เราว่าทำไมต้องมีคนเยี่ยงนี้มาเกิด ทำไมต้องมีคนหนักแผ่นดินอย่างนี้มาเกิดทำไมต้องมีคนสารเลวทำไมต้องมีคนอกตัญญูเนรคุณแบบนี้มาเกิด บางคนบอกว่าทำไมคนมันทำชั่วแล้วมันได้ดี ทำชั่วได้ดีมีถมไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สลามอะลัยกุมครับพี่อัสเรนานะครับผมยังจำพี่ได้ อะไรของพวกมึงวะ คือมึงเป็นครอบครัวขอทานยังไม่พอมึงยังทำตัวเป็นครอบครัวขี้อิจฉาอีก นะ อ่านะ ผม ไม่รู้จะหาคำจะจำกัดความ ผมไม่รู้ว่าจะหาคำจำกัดความของครอบครัวนี้หรือของผู้หญิงคนนี้ว่าอะไรดีผมฝากทุกท่านช่วยกันตั้งคำจะจำกัดความให้ผมหน่อยครับถ้าเรานึกถึงมเหสีหมีเหม็นเนี่ย เราคิดว่าเราควรจะเอาคำจำกัดความอะไรให้เขาแล้วนึกออกเลยว่าไอ้ตัวนี้เป็นอย่างนี้ นะ นะครับ เราหาคำจำจำกัดความให้เขาหน่อย นะ เออ แต่สำหรับผม ไอ้คางคกขึ้นวอ นะ คางคกขึ้นวอ เขาไม่ได้ไปทะเลนะครับ เขาไม่ได้ไปทะเลนะครับเขาไปทะเลน้ำจืด อีปากกระโถนโอเคเป็นไปได้ นะปากกระโถนโอเคเป็นไปได้ นะครับนิยามคำจำกัดความของผู้หญิงคนนี้ซึ่งอัปลักษณ์ ที่ร่างกายยังไม่พอยังอัปลักษณ์ทางจิตใจ คนลืมตัววัวลืมตีนโอเค นะฮะ นะครับ นะฮะ คือมึงมีความอัปลักษณ์ทางจิตใจอย่างมาก อีบัวแรงนะ <laughs> โอเค โอเค อีปากส้มอ่าโอเค นะ อ่า <laughs> ดูเลยนี่ขนาดยังไม่ทลายมีคนตั้งคำจำกัดความอีกาอยากเป็นหงส์โอเค โอเค นะ นะ ผมไม่เข้าใจ เขาไม่ได้เอาเงิน เขาไม่ได้เอาเงินของมึงมาแม้แต่บาทเดียว เขาเพียงแต่เขาได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีมึงลองนึกถึงวันที่มึงได้รับโอกาสสิ มึงลองนึกถึงวันที่มึงได้รับการหยิบยื่น ว่ามึงมีความสุขขนาดไหน คนเหล่านั้นเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน อ่าปากกระโถนก็มาครับอ่าว่าไปดอกอุตภิษว่าไป อีลั่นทมว่าไปนะอีสุสานคนเป็นว่าไป นะ นะ คือทุกอย่าง มันทำให้เราเห็นว่าไอ้นี่ขี้ยังเอ้ยไม่ใช่ขี้ยังไม่หมากิน นะครับ เออใจพิการถูกต้อง ถูกต้องครับใช้คำนี้ได้เลยครับ นะครับเป็นผู้หญิงที่ใจพิการนะครับทุกท่าน ใจพิการคือแทนที่จะยินดีกับเขา อุ้ยยินดีด้วยนะแม่ยินดีด้วยนะพี่ยินดีด้วยนะลุง แต่กลับออกมาสวดเขา ออกมาทวงลำเลิกบุญคุณออกมาส่งสัญญาณให้กับ เอฟ ซี ติ่งออกมาส่งสัญญาณให้กับ เอฟ ไอ YouTube ข้างไข่ ไปถล่มเขา พวกมึง YouTube ข้างไข่ดูตัวอย่างเอาไว้ นี่ขนาดสองคนสามคนนี้เขาไม่มีพิษสงอะไรเลย เขายังถูกกระทำการในการที่จะกระทืบจิตใจ นะครับมึงอีกาเรียกพี่เลยนะ เขาอยู่สวัสดีครับแม่ลื่นแม่ลื่นดีสวัสดีครับเขาอยู่ของเขา เขาอยู่ของเขา เขาสร้างบ้านของเขาเพื่อให้ครอบครัวเขาอยู่ เขาไม่เคยเอาเงินของมึง แต่มีคนตั้งคำถามทำไมไม่บอกกัน ไอ้ชิบหาย เฮ้ย ทำไมไม่บอก
อยากไปชิบหาย
จริงๆ ทำไมมีการไล่ทำไมไม่บอกกันสร้างจนเสร็จแล้ว เออเพิ่งจะมาบอกเอามึงเป็นพ่อแม่เขาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย และมึงเป็นเจ้าของเงินไหมล่ะ โอ้ยกูไม่รู้จะบรรยายยังไงทุกท่านครับผมไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าทำไมคนครอบครัวนี้หรือผู้หญิงคนนี้ทำไมจิตใจเขาต่ำเหลือเกินทำไมจิตใจเขาสกปรกโสมมทำไมจิตใจเขาถึงแคบเหลือเกิน ทำไมเขาถึงมีความแต่อิจฉาริษยา มีความโสมม ผมไม่เคยเสียใจเลยนะครับที่ได้ดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ ผมไม่เคยเสียใจเลย ผมดีใจที่ได้ดำเนินการต่างๆตามกฎหมายกับไอ้อีเหล่านี้ และไม่เคยสำนึกตัวเองเลยว่าตัวเองทำผิดและยังขอบคุณตัวเองด้วยเอออีคิวมึงทำถูกแล้ว มึงต้องกำจัดขยะสังคมเหล่านี้ ถึงแม้มึงจะต้องโดนอะไรถึงแม้มึงจะต้องรับชะตากรรมอะไร อย่างน้อยเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อสังคมนี้ ยูทูบเบอร์ทุกคนไปอยู่เยี่ยงทาส พอเวลาเขาจะลืมตาอ้าปากลูกน้องลืมตาอ้าปากแทนที่มึงจะอวยพรเออสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะไปมอบของขวัญให้เออตู้เย็นสักเครื่อง ที่นอน ไอ้นี่ตรงข้ามเลยครับทุกท่านครับ ด่าเหมือนกับด่าเหมือนกับเอาเงินมันไปทำอย่างนั้นน่ะ เขาไม่ใช่ทาสมึง เขาแก่กว่าแก่กว่ามึงเยอะ มึงช่างเป็นผู้หญิงที่อัปลักษณ์ นะ ช่องว่างระหว่างคิ้วมึงเนี่ย แทนที่มึงจะเป็นคนใจกว้าง แต่มึงกลับกลายเป็นคนใจแคบ เวลามึงขี้เนี่ยหมาหมายังไม่ได้กินของมึงเลย มึงหวงขนาดนั้นเลยเหรอ มึงขอทานมาปนเปื้อความสุขในครอบครัวมึง มึงด่าคนอื่นได้แต่เวลาคนอื่นด่ามึงมึงโกรธ เวลาคนอื่นด่ามึงมึงหาว่าอะไรนะไอ้อีขี้ฟ้อง อีขี้แง อยู่ใกล้ๆจะเอาบาทารูปพักให้ดู